เด็กจี้ตอนรู้จักหนูน้อยเกินไป
ช่วงที่สองสนับสนุนโดย กูลิโก
ภารกิจวันนี้นะครับเป็นภารกิจคนเล็กประทะคนเล็กกว่า
ฮะ
คือเด็กๆของเราเนี่ยจะต้องไปเลี้ยงเด็ก
อ่ะ ฮะ
จะหาทำไม
คือเด็กของเราเนี่ยพี่
จ้า
เล็กแล้ว
เล็กแล้วที่จะต้องไปเลี้ยงเด็กเล็กกว่า
เราต้องเลี้ยงเด็กที่เล็กกว่านี้อีกเหรอคะ
ไม่ต้องสงสัยจะรอดหรือไม่รอดก็ไปดูกันเลยครับ สกาเลตเด็กหญิงสี่ขวบ ฟาวี่เด็กชายสี่ขวบ Mami เด็กหญิงห้าขวบกับภารกิจรู้จักหนูน้อยเกินไปในวันนี้คือเลี้ยงเด็กคนนี้ครับแค่ชื่อภารกิจก็ไม่ใช่แล้วเด็กเนี่ยมันต้องผู้ใหญ่เลี้ยงให้เด็กเลี้ยงเด็กเนี่ยมันไม่ได้มั้งมันมีเหตุไม่ใช่อยู่ดีๆจะไปเลี้ยงเขา
สกาเลตเดี๋ยวแม่ออกไปธุระข้างนอกหนูช่วยเลี้ยงน้องได้ไหมคะหนูช่วยเลี้ยงน้องได้ไหมคะ
นั่นไงเลี้ยงแต่จอนขวบเดียวนี่แหละคุณแม่เขาเลี้ยงลูกสองคนของเขาด้วยตัวเองครับไม่เคยห่างกันเลยแต่วันนี้มีธุระจำเป็นมากๆหาใครเลี้ยงไม่ทันแล้วเลยปล่อยให้พี่สาวสี่ขวบเลี้ยงน้องชายขวบเดียว แล้วหนึ่งแรงหรือจะสู้สามแรงตาฟาวี่ยาย Mami ก็เลยได้ภารกิจช่วยยายสกาเลตเลี้ยงน้องจอนไปครับนึกภาพออกกันมาให้เด็กเลี้ยงเด็กเนี่ย แค่แค่เล่นกับเขานะไหนจะกินอยู่ไหนจะขับถ่ายไหนจะร้องไห้งองแงอู้สารพัดเลยบ้านทั้งหลังจะพังหมดไหมอะ แต่คุณแม่เขาจัดทำตารางไว้ให้แล้วว่าต้องทำอะไรบ้างอันแรกเปลี่ยนผ้าอ้อมให้น้องเอาหนีไปขึ้นโซฟาเฮ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยหายไปแล้วด้วยเออนี่ต้องพี่เขานี่จับปั๊มล็อกสำเร็จ เฮ้ยไม่สำเร็จดิ้นหลุดไปได้ เอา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 ตะเกียกตะกายหนี เอาหัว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 โอ้ยเอาลุมลุมลุม เฮ้ยนี่เปลี่ยนผ้าอ้อมหรือสงครามกลางเมืองเนี่ยโอ้โหพระจรนี่ทีมงานมีใครบอกบ้างไหมว่าโอ้ยโอ้ยมีใครบอกเขาเป็นอย่างนี้เนี่ยเอาเอาเฮ้ยเอาจอนเอาคอดอีกรอบนั่นขาหนีขาหนีตะกุยตะกุยเออล็อกไว้อันนี้นี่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 ล็อกตัวได้แล้วล็อกตัวได้แล้วพี่เขารู้ทางกัน เอาถอนเกงถอนเกงถอนเกงเอาถอนก็ได้ยัด เอาหลุดแล้วถอดเกงได้แล้วเว้ยเอาหนีอีกแล้วเฮ้ยหนีไปไหนอีกอุ้ยมีคนเลี้ยงด้วยพระจร เอาถึงก็เปลี่ยนสนามนั่นผมไปไหนแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาหนีเข้าห้องน้ำคนของเราถึงก็งงกันใหญ่แล้วเข้าทางทางส้วมทางส้วมเลยครับ แต่ในระหว่างที่น้องสนใจเล่นส้วมถอดได้แล้วครับทีนี้พี่ก็ถอดได้แล้วทีนี้ใส่ใส่ไม่ใส่จะอาบน้ำ
เดี๋ยวค่อยอาบน้ำ มาเปลี่ยนแพมเพิร์สก่อน
เอาแล้วไม่มีใครกล้าประชิดตัวครับเขามีอาวุธเป็นที่ฉีดก้นอยู่ในมืออย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ เฮ้ยนี่ครูเขาแค่จะมาเปลี่ยนแพมเพิร์สเขาไม่ได้มาลบกับนายแล้วกว่าจะลากออกมาจากส้วมได้ตั้งหลักกันใหม่ที่ห้องรับแขกอีกทีครับ เอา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 ตายแล้วไปไหนแล้วเอาเยอะเออเฮ้ยเอาปัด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 ไปนั่นไป เอาเอาเขาจะแอบเขาจะแอบ เออลงมาก่อนเอาลากลงมาแล้วเออนั่นไม่ไม่ต้องมีหลบแล้วจะตามมาทำไมเฮ้ยมันต้องเช็ดก้นก่อนโอ้ยบางคนพ่อช่วยอยู่นิ่งๆสักนาทีได้ไหม เอาใส่เอาทีบเฮ้ยเอาไปแล้วไปแล้วไปทั้งตัวขาวๆอย่างนี้แหละเออไปล็อกตัวมาให้ได้วางแผนกันใหม่สิ ฟาวี่กดไหล่สาวสาวจับขาใส่ได้แล้วใส่ได้แล้วเร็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 วอาศัยช่วงตะจอนเปรี้ยโอ้ยนี่ใส่แพมเพิร์สหรือเรียนปริญญาโทเนี่ยยากจัง สำเร็จนี่แค่ภารกิจแรกนะยังต้องแต่งตัวอีก เอาเอาหนีเข้ากระโจมนะเอาเอาหัวมาใส่เสื้อแล้วเอาหัวมาใส่เสื้อนั่นเอาปึ๊บเข้าไปรอบนึงนะไม่ใช่หัวไปทางโน้นตรงเสื้ออยู่นี่เอาหัวไม่ได้สำเร็จไหมเออโอ้ยกว่าจะสำเร็จภารกิจต่อไปชงนมจะกินแล้วเป็นอะไรไหมเนี่ยเป็นเว้ยพี่สาวเขาเป็นเว้ยอันนี้ง่ายก็หนีจนหิวอะเดเขาเข้าที่แล้วครับเออรู้งี้ป้อนนมก่อนดีกว่า
แม่กัน ทำอาหาร
เออกล่อมเลยกล่อมเลยกล่อมให้หลับเลยเก่งมากสกาเลตเลี้ยงเด็กต้องกล่อมให้หลับเราจะได้ไม่เหนื่อยเอาให้หลับนะเอาหลับจนแม่กลับมาเลยอ่ะ หลับไหมหลับไหมตาลอยแล้วตาลอยแล้วหลับไม่หลับหลับไม่หลับหลับไม่ ไม่หลับ ไปแล้วครับ
จอนพี่จะเล่านิทานให้ฟังจอนพี่จะเล่านิทานให้ฟัง
เฮ้ยเด็ดจะเล่านิทานกล่อมน้องแผนของยายมามีเขา
Nine happy fish like to splash and
โอ้โห เล่านิทานเป็นภาษาฝรั่งด้วยดิเฮ้ยเออเลี้ยงเด็กฝรั่งก็ต้องเล่าภาษาฝรั่งเก่งอะมามิ <laughs> สนใจแล้วด้วยสิฟังนิ่งเลยอะแผนเล่านิทานได้ผลไหมเฮ้ย ไปแล้วไม่ได้ โอ้ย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 ถึงกับปีนโต๊ะ เฮ้ยปีนโต๊ะขึ้นไปแล้วยังไงยังไงระวังระวังเอาปีนลงซะด้วยปะโทปะคุณถึงก็ปีนขึ้นปีนลงโอ้ยไม่มีวี่แววว่าจะหลับสักนิดแรงดีไม่มีตกถ้ายังไม่หลับอยู่งี้นะพี่เลี้ยงก็วิ่งกันตายละ เฮ้ยนี่อ่ะเงียบเลยอ่ะเกิดอะไรขึ้น
น้องจอนชอบไหม
ชอบอะไรอ่ะชอบอะไร อ๋อชอบการ์ตูนโอ้โหยายมามีเจ๋งอ่ะรู้จักเปิดการ์ตูนให้น้องดูด้วยแต่มันจะได้เรื่องเหรอจับหูแล้วจับหูแล้วตาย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 บอกข้อมูลนิดนึงแม่เขาบอกมาว่าตาคนนี้เป็นเด็กประหลาดครับถ้ามือจับหูเมื่อไหร่แปลว่าง่วงเฮ้ยยายมามิแผนเธอสำเร็จแล้วไม่น่าเชื่อจับหูสองข้างเลยอะเอาละเว้ยเฮ้ยตาเริ่มตกแล้ว เปิดโปรโมชั่นนมไปอีกขวดหนึ่งได้ผลบ้าจริงที่กับอีตาวิ่งพุ่งพล่านเมื่อกี้ลิบลับเลยเคลิ้มเคลิ้มเคลิ้มตาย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 แผนดูการ์ตูนนี่ได้ผลนะมามิ สว่าง เว้ยหลับครับหลับ โอ้เบาเบาเบาเดี๋ยวตื่นขึ้นมายุ่งตายเลยโอ้หลับสนิทเลยอ่ะนี่คือประสบความสำเร็จสูงสุดในการเลี้ยงเด็กแล้วนะครับคือทำให้เด็กหลับได้นี่แหละนี่เขาดูแลกันเองคิดเองจัดการเองทั้งนั้นเลยนะจนเจ้าตัวปวดหลับปุ๋ยไปเลยค่อยหายใจหายคอออกหน่อยใครจะไปนึกแล้วว่าเจ้าตัวเล็กๆสามคนเนี่ยจะจัดการจอมซนได้นิ่งสนิทขนาดนี้เออได้พักหน่อยละ พักฮะนั่นตักข้าวเตรียมอาหารให้น้องอีกแล้วอ๋อแม่สั่งไว้ว่าน้องตื่นนอนต้องกินข้าวเฮ้ยไม่ต้องเตรียมตอนนี้ก็ได้นะน้องเพิ่งหลับไปเองนอนอีกนาน เฮ้ยตื่นแล้วเว้ยเฮ้ยโอ้ราดข้าวยังไม่ทันจะแฉะทั่วชามเลยตื่นซะแล้วกว่าจะทำให้หลับได้ตั้งครึ่งค่อนวันแวบเดียวเองตื่นแล้วเหรอ ตอนนี้ต้องปลอบให้เงียบก่อนทำอย่างอื่นไม่ได้ใครคิดให้เด็กมาเลี้ยงเด็กวันนี้ อ้าวเงียบเลยนั่นให้มากระโดดโลดเต้นสหายเลยตาฟาวี่ปลอบน้องแบบแมนๆเลี้ยงลิงก็ต้องปลอบแบบลิงลิงเอาซะเงียบกริบเลยทีมงานหมดยังที่แม่ก็สั่งไว้ให้เลี้ยงน้องอ่ะทำอะไรอีกอาบน้ำฮะตอนนี้ยอมทำอะไรง่ายๆที่ไหนล่ะ อ้าวเฮ้ยชอบน้ำซะงั้น ถึงก็ต้องห้ามกันเลยตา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 ยเดี๋ยวหัวทิ่มเดี๋ยวหัวทิ่มเฮ้ยอาบน้ำต้องถอดเสื้อผ้าก่อนตาจาน นั่นไงอยู่บนยอดของเล่นนู่นจะเล่นไม้ลื่นซะแล้วเฮ้ยเฮ้ยร้อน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  เพราะเขาจะอาบน้ำให้ไม่อาบเดี๋ยวร้อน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 เอายังไงตาจอนทำไมไม่ไปอาบน้ำดีๆแล้วโอ้ยเฮ้ยน้องไม่ใช่รถ อาบน้ำให้น้องน่ะทำไปล้างรถเลยดูสินั่นล้างอัดฉีดซะด้วยพอแล้วพอแล้วมามีเช็ดเลยเช็ดเลยรีบจบข่าวเลย เหนื่อยว่ะก็บอกแล้วไงว่าเลี้ยงเด็กคนหนึ่งก็ไม่ใช่ง่าย ลงกระมังไปอีกแล้วเฮ้ยขึ้นมาตาจอน แม่หล่อเลยป้อนข้าวจบ ทำหมดทุกอย่างทั้งเปลี่ยนแพมเพิร์สป้อนนมกล่อมหลับอาบน้ำป้อนข้าวนี่ผลงานเด็กสี่ห้าขวบคุณแม่กลับมาสบายใจได้ผมไม่นึกนะว่าจะเดินทางมาถึงจุดนี้ได้แล้วไม่มีเรื่องเดือดร้อนเกิดขึ้นใครบอกว่าเด็กสี่ห้าขวบเลี้ยงน้องไม่ได้เลี้ยงได้ยืนยันเลยเลี้ยงเองคิดเองทำเองทุกอย่างเนี่ยเห็นกับตากันแล้วดูแลได้อย่างดีน้องอิ่มอร่อยปลอดภัยไม่น่าเชื่อเชื่อกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรว่าเด็กต้องให้ผู้ใหญ่เลี้ยงเป็นไงเด็กก็เลี้ยงเด็กกันเองได้ถ้าพวกเราปล่อยให้เขาทำกันบ้างนะคราวนี้ยืนยันได้แล้วนะว่าพวกเรารู้จักหนูน้อยเกินไป เอ๊ะแต่เด็กคนนี้ผมไม่รู้จักนะอ้าวแต่จอนเฮ้ย พวกเราจอนเปลี่ยนไปให้ทำจอนน่ะ
โหพี่ เก่งมากเพราะถ้าเป็นอ้ำนะเจอเด็กเล็กขนาดนี้อ้ำสติแตกไปแล้ว
โอ้ยเป็นไงล่ะเด็กย่อมเข้าใจในเด็กสกาเลตอยากได้ชุดเจ้าหญิงฟาวี่อยากได้อุลตร้าแมนซีโร่ Mami อยากได้ตุ๊กตาโซเฟียเฟิร์สเริ่มจากน้องคนแรกครับ
น้องคนแรกค่ะน้องสกาเลตค่ะโหวตค่ะ
น้องสกาเลตได้คะแนนไปเจ็ดสิบห้าคะแนน คนต่อไปครับ
น้องฟาวี่ค่ะโหวตค่ะ
น้องฟาวี่ได้คะแนนไปหกสิบสี่คะแนน คนต่อไปครับ
น้อง Mami ค่ะโหวตค่ะ
น้อง Mami ได้ไปเจ็ดสิบเจ็ดคะแนน และผู้ที่ปฏิบัติภารกิจได้ประทับใจเรามากที่สุดคือน้อง Mami ครับรับไปเลยของที่อยากได้
ว้าว ขอบคุณค่ะพี่จิม เย้
ตอนนี้พักสักครู่นะ